ครับกราบสวัสดี FC แฟนช่องนะครับ มื้อนี้ก็ หลังจากที่ วิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ เลข แนวทาง ไปให้แล้วนะครับตอนนี้ก็ จะพาไปติดตามนะครับเลขปฏิทินนะครับ ไปเบิ่งว่างวดนี้ปฏิทินเพิ่น ให้เลขหยังนะครับ ปฏิทินเคยเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับเลข3ตัวก็เข้า2ตัวก็เข้าแต่ว่างวดนี้นะครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งนำกันนะครับเนาะ ว่าเป็นเลขตัวใดเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็อยู่สานะครับยังอยู่สานะครับเนาะ เดี๋ยว ไปติดตามกันเลยครับ ครับสำหรับ เลข ปฏิทินงวดนี้นะครับ ตรงกับวันที่1นะครับ ตรงกับวันที่1มีนานะครับ2567นะครับ เพิ่นก็จะให้เลข มานะครับ ก็ให้ FC นะครับตีซอยกันนะครับเนาะ ว่าเลขมันเป็นแนวนี้มันมีตัวใดแต่ว่า เบื้องต้นนะครับเนาะ เบื้องต้นนี่ก็แอดก็จะ <coughs> ลงให้ตีเองก่อนนะครับเนาะ ลงให้ตีเองก่อน แอดก็บ่แน่ใจนะครับว่า เลขจะเข้าทุกงวดบ่นะครับ เพราะว่าบางงวดก็บ่ค่อยเข้านะครับบางงวดก็บ่เข้า บางงวดก็เข้าทั้ง2ตัวบางงวดก็เข้าทั้ง3ตัว ก็ให้เป็นแนวทางซื่อๆเนาะครับเนาะ บ่ได้บอกว่าเลขตัวนี้ออกแน่นอนนะครับ บ่ได้บอกนะครับว่าเลขตัวนี้จะออกแน่นอน แอดก็ยัง อยู่ในหมวดสวนนะครับอยู่ ในสาบ่อปลาเจ้าของเองนะครับเนาะ ก็ เลี้ยงปลาไว้นะครับเนาะ ปลาก็มีหลากหลายสายพันธุ์คือเก่านะครับก็เป็น ปลากดนะครับปลากดปลา นี่ปลากดนะครับ มีหนวดนะครับ มีหนวด ยี่สกนวลจันทร์ตะเพียนปลาปากนะครับปลา <coughs> ทับทิมนะครับปลาทับทิมปลานิล ปลาดุก แล้วก็ ปลาคาร์ฟเนาะครับเนาะไอ้พวกสีๆนี่เป็นปลาคาร์ฟนะครับ เป็นปลาสวยงามนะครับเลี้ยงไว้เพื่อ เบิ่งนะครับเป็นการจรรโลงใจนะครับ บ่กินนะครับปลาประเภทนี้ก็บ่กินนะครับ ให้เบิ่งจั่งซี้เนาะครับเนาะ ให้เบิ่ง ก็ สำหรับงวดนี้นะครับเนาะ ให้ FC ตีกันเอา นะครับ แต่ว่าแนวทางที่ แอดให้ก็ จะ จะเขียนเป็นตัวเลขนะครับ ก็ช่วยกันตีเอานะครับ จั่งใดก็เบิ่งเอานะครับ แอดก็เป็นเพียงแนวทางนะครับในการนำเสนอเพราะว่าถ้ามันตีง่ายนะครับก็เป็นโอกาส ถือโอกาสนะครับ อาจจะเป็นโชคดีของเราก็ได้นะครับเนาะ ตรงจุดนี้นะครับจะเป็น จุดที่ น้ำกำลังขึ้นนะครับเนาะ ก็บ่ได้เปิดมื้อนี้บ่ได้เปิดนะครับ บ่ได้เปิดใส่น้ำ บ่ได้เปิดน้ำลงใส่บ่อปลาเนาะครับเนาะ ก็ เพราะว่ามื้อนี้เปิดน้ำใส่สวนนะครับเนาะ เปิดใส่สวนบ่ได้เปิดใส่บ่อปลา นะครับเนาะครับ แอดก็มา อีกมุมหนึ่งของบ่อนะครับเนาะ ไอ้ที่ ขึ้นนะครับเห็นปลากดบ่ครับ ปลากดนะครับเนาะขึ้นอยู่ มุมนี้นะครับนี่ ตรงจุดนี้ปลากดสิหลายนะครับเนาะปลากดสิ มักมาเข้ามุมนี้นะครับเนาะ นี่ปลาก็ กำลังมาหลายนะครับ เอาเป็นว่า อาจจะลงแนวทางให้นะครับเนาะ ลงแนวทางให้ไป เบิ่งเอาเองว่าไปตีกันเอาเองแต่ว่าแอดก็จะตี รวมตีนะครับเนาะ ตีเบิ่งว่ามัน มีโอกาสเข้าบ่นะครับ ที่ผ่านมาก็เข้าบ้างบ่เข้าบ้างนะครับก็ พิจารณากันเอาเองนะครับ แนวทางอาหารปลานะครับ รอบเย็น รอบแลง นะครับ ตอนนี้ก็5 โมงแล้วนะครับเนาะ เป็นช่วง5 โมง ปลาก็เข้ามา ตรงจุดนี้ปลาคาร์ฟก็ค่อนข้างหลายนะครับ มักจะมา ตรงจุดนี้นะครับ นี่ ตรงจุดนี้ปลาคาร์ฟมักจะมาหลายนะครับ ฝาก FC นะครับ กดติดตามนะครับ นี่ก็เป็นช่องที่แอดนำเสนอการทำอยู่ทำกินนะครับ แอดก็มีอาชีพเป็นเกษตรกรนะครับ ด้านบนแอดก็ปลูกของนะครับ เป็นสวน ด้านล่างก็เลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงปลานะครับ ปลาอยู่นี่บ่น้อยนะครับเนาะ ปลาอยู่นี่บ่น้อย ประมาณ 2-3 หมื่นตัวนะครับ เพราะว่าปลานี่มันอยู่หลายจุดนะครับ มันเป็นบ่อน้ำลึกนะครับ ประมาณ 8 เมตรนะครับ บ่ว่าจะเป็นสีเหลือง สีขาว สีแดง สีส้มนะครับ ปลาของแอดมีหลายสี ปลากินได้ ปลาเอาไว้ชมเพื่อจรรโลงใจก็มี ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้แอดนะครับเด้อ ในการนำเสนอ บางทีมีโชค อาจจะมีโชคนำกัน แอดบ่ได้ให้หลายนะครับ ปกติ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเศษเนื้อย่างจากร้านเพชรลำภูนะครับ แล้วก็เป็นใบไม้นะ แอดก็ให้ใบไม้เป็นใบชูรส ใบม่อนใหญ่นะครับ ก็มีหลายอย่าง ใบบักหุ่งนะครับ แอดก็ให้นะครับ ถ้าได้ใบอันมาก็ดีนะครับ มันเป็นใบมันนะครับ เป็นใบมันสำปะหลังบ่ค่อยกินนะครับ เป็นใบมันแก้วนะครับ มันแก้วแดงนะครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตามนะครับเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ